สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ป้าอรหยุดนะจ๊ะ สิพามาเฮ็ดกับข้าว เฮ็ดต้มยำเนาะ ค่ะ ป้าอรมักกินต้มยำจ้ะ มื้อนี้สิเฮ็ดต้มยำปลาเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งเด้อค่ะ สูตรไผสูตรมันเนาะค่ะเนาะ บ่ตายโตเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า เนี่ยค่ะ ป้าอรก็สิใส่สูตรของป้าอรนะจ๊ะ มักอันใดก็ใส่เห็ดหลายๆ มีทั้งเห็ด มีทุกอย่างเลยค่ะ ใส่ <laughs> อยากใส่หยังใส่ลงไปค่ะ ใส่เห็ดเยอะๆ เลยค่ะเนี่ย เดี๋ยวป้าอรสิให้เบิ่งเด้อ ต้มยำปลาใส่เห็ด ใส่เห็ดหลายเลยจ้ะ เห็ด ใส่เห็ดหลายๆ มักอันใดก็ใส่อันนั้นนะจ๊ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วมาเบิ่งมากินกันเนาะ พ่อแม่พี่น้องเนาะ นี่เด้อค่ะ เดี๋ยวเห็ด <laughs> อยู่บ้าน เวลาอยู่บ้าน มักเฮ็ดกับข้าวจ้ะ เฮ็ดกับข้าวกินเนี่ยค่ะ ใส่เห็ดเยอะๆ แล้วก็มีปลา มีปลาค่ะ ซื้อปลาทับทิมเนาะค่ะเนาะ มันจะค่อยเนื้อดี มันจะค่อยแซ่บค่ะ ใส่แล้วเนื้อหลายๆ เฮ็ดต้มยำแล้วมันแซ่บดี เดี๋ยวเสร็จแล้วมากินนำกันเนาะค่ะเนาะ ทุกผู้ทุกคนเด้อ หวย หมู่บ้าน ป้าอรเว้าเรื่องหวยเนาะจ้ะ ให้แนวทางบ่ถูกเลยเนาะ บ่ถูก แต่ว่าป้าอรไปถูกลอตเตอรี่สามตัวหน้าจ้ะ ได้เยอะ ได้เยอะ พอได้แก้วได้ป่น <laughs> แต่ทุกคนบ่ถูกเนาะค่ะเนาะ ทุกคนก็อาจสิถูก โชคไผโชคมัน เฮาก็ใส่เห็ดก่อนเนาะบัดนี้เนาะ ใส่เห็ดหลายๆ เด้อค่ะ เพราะน้ำมันเดือด ใส่เห็ดลงไป เดี๋ยวลูกสาวก็สิมาค่ะ แล้วก็แบ่งกับแม่บ้านนำอีกละมื้อนี้ ป้าอรเป็นคนมักเฮ็ดกับข้าว อยากอันไหนก็เฮ็ดอันนั้นล่ะค่ะ ใส่เห็ดหลายๆ แล้วก็พอเห็ดมันยุบเนาะ แล้วเราก็ใส่ปลา แล้วแต่สูตรไผสูตรมันค่ะ เพราะว่าปลามันสิบ่ได้คาว มักอันใดก็มาใส่นำกัน ใส่ลงไปหลายๆ พอเห็ดมันยุบตัวนิดหน่อย เราก็ใส่ปลาเนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดแซ่บๆ สูตรเฮาเองจ้ะ บ่ต้องไป <laughs> ง้อผู้ใดค่ะ เดี๋ยวใส่มะเขือเทศลงไปเทื่อเดียวเลย สูตรป้าอรเฮ็ดง่ายๆ แบบนี้จ้ะ เดี๋ยวรอเบิ่งเด้อ ว่ามันสิเป็นจั่งใด <laughs> พอเฮ็ดเสร็จแล้วก็มากินนำกันนะจ๊ะเนาะ แซ่บๆ นำกันทุกผู้ทุกคนนะคะ เอาใส่แค่ เฮามักอันใดเฮาก็ใส่ลงไป เดี๋ยวต้องใส่อันนี้อีกค่ะนี่ แล้วก็ ถ้าผู้ใดมีคาร์เนชั่นก็ใส่คาร์เนชั่นเด้อค่ะ นม อันนี้ป้าอรสิใส่กะทิกล่องหน่อยๆ นิดเดียวตอนท้ายจ้ะ มันสิได้เข้มข้นเนาะ เดี๋ยวมากินนำกัน มาเบิ่งเด้อค่ะ ว่ามันสิเป็นจั่งใด เดี๋ยวรอให้สุกแล้วมาเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ เนี่ยจ้ะ พอเห็ดมันยุบโตเนาะค่ะเนาะ เห็ดยุบโต เดี๋ยวป้าอรสิให้เบิ่งเด้อค่ะ นี่ค่ะ เห็ดมันยุบโตนิดหน่อย พอมันสุกจักหน่อย เดี๋ยวป้าอรก็สิเริ่มใส่ปลาเนาะจ้ะเนาะ ใส่ปลา แต่อย่าไปคนเด้อค่ะ ถ้าคนแล้วมันสิเหม็นคาวเนาะ ใส่หัวปลาลงไปก่อน แล้วแต่เด้อค่ะ บางคนเพิ่นก็ใส่ปลาก่อน แต่ว่าป้าอรย้านมันเหม็นคาวเนาะจ้ะเนาะ ชิ้นเบ้อเร่อค่ะ ปลาทับทิม เนี่ยค่ะ ซื้อมาตัวเดียวจ้ะ แต่ป้าอรสิมักเห็ดเนาะค่ะ มักเห็ด มักเห็ด เฮาก็ใส่เห็ดหลาย ตัวเดียวก็ได้สามสี่ชิ้นแล้วค่ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ เนี่ย ก็สิเป็นตา เฮาก็ปิดฝาไว้เนาะ เนี่ยค่ะ เฮาก็เฮ็ดแบบ พอมันลงจักหน่อยค่ะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เนี่ย พอมันลงจักหน่อยจ้ะ เนี่ยค่ะ ก็เอากดลงแค่เนี้ยค่ะ กดมันลงไป กดลงนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ปิดฝาไว้ซะก่อนเนาะ พอให้มันเดือด พอให้มันเดือดอีกเทื่อหนึ่ง เฮาก็มาเฮ็ดนำกัน <laughs> มาเบิ่งค่ะ ขั้นตอนสุดท้าย มันสิเป็นแบบใด เดี๋ยวขออนุญาตเอาทำเข้าไปเก็บกันเด้อจ้ะ อาจสิตะคิดตะขวงจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ามือใหม่เนาะ มือใหม่เฮาแบบเฮ็ดจั่งซี้จ้ะ ไปอยู่ผู้เดียวก็เฮ็ดง่ายๆ กินง่ายๆ เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวข้าวก็หุงเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเนาะว่าหน้าตามันสิเป็นตากินบ่ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายเฮาก็ต้องใส่รสดีอีกถุงเนี่ยค่ะ รสดีต้มยำอีกอันเนี่ย มันสิได้เข้มข้น แล้วก็ใส่นมลงไปเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งมากินนำกัน มากินนำป้าอร ทุกผู้ทุกคนจ้ะ เดี๋ยวรอลูกสาวเขามากะมากินนำกันพอดีอะค่ะเนาะ ข้าวก็หุงเสร็จแล้วค่ะ ทุกอย่างเรียบร้อย เดี๋ยวรออาหารสุกนะคะเนาะ รอประเดี๋ยวนึง เดี๋ยวสิให้เบิ่งขั้นตอนสุดท้ายเนาะค่ะ ตอนนี้ก็แป๊บนึงค่ะ จ้ะ มาเนี่ยค่ะ สุกแล้วเนาะ พอปลามันสุกอะค่ะ เราก็ใส่อันนี้ลงไป ใส่เครื่องต้มยำไปอีกทีนึง แรกๆก็ใส่เป็นคนอร์ไปก่อนเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็สิเข้มข้น เป็นรสดีอะจ้ะ เป็นรสดีนะ เดี๋ยวเข้มข้นดี ป้าอรก็ใส่ประจำค่ะ มันสิเป็นแบบผง แค่นี้ก็เข้มข้นแล้วจ้ะ สีสันก็น่ากิน ขั้นตอนสุดท้ายเราก็ใส่นี่เนาะค่ะเนาะ นะคะ ป้าอรสิใส่นมแล้วค่ะเนาะ ใส่นม มันสิได้เข้มข้น แล้วก็สีสวยค่ะ สีน่ากิน บางคนก็ใส่เป็นนมคาร์เนชั่นเนาะค่ะเนาะ เป็นนมจืดคาร์เนชั่นสำหรับเฮ็ด เฮาสิใส่หยังก็ได้ ใส่กับข้าวกับน้ำ แต่ว่าถ้าเฮ็ดต้มยำสีมันสิสวยนะคะ มันน่ากิน ถ้าเวลาเฮาเฮ็ดขายหรือหยังจั่งซี้เนาะ ส่วนมากป้าอรก็สิสังเกตเวลาเขาเฮ็ดกันนะคะ เวลาเฮ็ดขายหรือหยังจั่งซี้ เป็นคนชอบเฮ็ดกับข้าวค่ะ ชอบเฮ็ดกับข้าว แล้วก็ชอบเบิ่งเขาเฮ็ดแบบใดแบบใด ป้าอรก็เอามาปรับปรุงเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ใส่ผักชีขั้นตอนสุดท้ายเนาะค่ะเนาะ ผักชีสองผักชีเลยจ้ะ ใส่ผักเยอะๆ ถ้ามันบ่เปรี้ยว เราก็ใส่บักนาวทีหลังได้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าบักนาวอย่าเพิ่งไปใส่แรกๆเด้อค่ะ เดี๋ยวมันสิขม พอเราปิดแก๊สปิดหยังเสร็จแล้วจั่งซี้ล่ะ ปิดไฟเสร็จแล้วเนาะจ้ะ แล้วเราก็ใส่บักนาว ถ้ามันบ่เปรี้ยวเด้อจ้ะ ชิมเบิ่งก่อนเด้อ ถ้ามันบ่เปรี้ยวแล้วเราก็ใส่บักนาวทีหลังจั่งซี้นะ เนี่ยค่ะ นะจ๊ะ เดี๋ยวป้าอรสิให้เบิ่งนะคะเนาะ ประมาณเนี้ยค่ะ นี่ ก็แค่นี้ล่ะ สีสันก็สวยอยู่ค่ะ เนี่ยจ้ะ <laughs> เอาให้เบิ่งนะคะเนาะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า อันนี้ป้าอรก็บ่ค่อยเก่งอะค่ะ ถือกล้องวันนี้อยู่ผู้เดียว น้องเค้กบ่ได้มาหา เนี่ยค่ะ ประมาณเนี้ย สีสันมันก็สิสวย <laughs> มากินนำกันค่ะ ทุกผู้ทุกคนเด้อ จั่งใดก็ได้ มา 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 นะคะ เฮ็ดเสร็จแล้ว เฮ็ดเสร็จแล้ว สีสันน่ากินบ่ค่ะ เดี๋ยวป้าอรสิตักให้เบิ่งเด้อ มันสิน่ากินส่ำใดจั่งซี้นะ เพราะว่าเฮาใส่ปลา เฮาอย่าไปคนมันนะ เฮ็ดแบบเนี้ยจ้ะ สีก็สิสวย สีสิสวยจ้ะ เดี๋ยวป้าอรสิถ่ายรูปให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ว่ามันสิเป็นแบบใด เนี่ยค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ขึ้นมาสีสันมันก็สิสวยงาม น่ากินเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ถ้าเวลาเฮาสิใส่บักนาวเนาะจ้ะ เฮาปิดแก๊สปิดหยังทุกอย่างแล้วเฮาก็ใส่ลงไปจ้ะ เพิ่มเติมลงไปแล้วมันก็สิได้รสชาติโอเคสำหรับที่ว่าคนมักเปรี้ยว แต่ก่อนหน้านั้นนะคะ แรกๆ ป้าอรใส่บักขามเปียกก่อนเด้อจ้ะเนาะ ใส่บักขามเปียกก่อน เอาลงไปต้ม ต้มกับพวกเครื่องต้มยำอะจ้ะ ให้บักขามเปียกมันละลาย แล้วเฮาก็เพิ่มเติมอย่างอื่นลงไปได้อีกค่ะ นี่แหละค่ะ คืออาหารที่ป้าอรมักเนาะค่ะ มาทุกผู้ทุกคนมากินนำกันเนาะจ้ะเนาะ ต้มยำปลาหรือต้มยำเห็ดก็บ่ฮู้ค่ะ มีแต่เห็ด เพราะว่าป้าอรเป็นคนมักเห็ดเนาะ นี่แหละค่ะ เดี๋ยวมื้อหลังมีเมนูใดอีก ป้าอรก็สิมาเฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ถ้าผู้ใดมักสนใจก็ลองเบิ่ง ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งอะค่ะ เนี่ยค่ะ ข้าวป้าอรก็กินเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่เนาะจ้ะเนาะ หุงเสร็จแล้วค่ะ พร้อมกินค่ะพ่อแม่พี่น้องจ้า พร้อมกิน พร้อมรับประทาน <laughs> เนี่ยค่ะ อยู่ห้องของป้าอรพอดีค่ะเนี่ย อยู่ห้องคนเดียวเนาะค่ะเนาะ จั่งซั้นล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ คนอยู่ผู้เดียวง่ายๆ เนาะค่ะเนาะ เฮ็ดกับข้าวกินง่ายๆ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดเป็นกำลังใจให้ป้าอรแหน่เด้อจ้า กดไลค์ให้ป้าอรนำแหน่จ้า ป้าอรยังใหม่ แต่ว่ากับการทำยูทูบทำหยังเนาะจ้า แต่ขอโอกาสพ่อแม่พี่น้องนะจ้าเด้อ เข้ามาติดตามป้าอร ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีค่ะ